โรคตาแห้ง ภัยเงียบต่อดวงตา ตอนที่ 4 CVS หรือ Computer Vision Syndrome คือกลุ่มอาการที่เกิดจากการทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน การจ้องหน้าจอทำให้การกระพริบตาลดลง ส่งผลทำให้เกิดอาการ ตาแห้ง แสบตา มองไม่ชัด ทำให้ต้องเพ่ง จนบางครั้งทำให้เกิดอาการปวดกระบอกตา และอาจมีอาการปวดศีรษะปวดคอร่วมด้วย การป้องกันหรือแก้ไขอาการจาก CVS สามารถทำได้ง่ายๆ ดังนี้ พักสายตาจากหน้าจอเมื่อทำงานติดต่อกันเป็นเวลา 20-30 นาที โดยการมองไปไกลๆ หรือหลับตา ใช้น้ำตาเทียมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น จัดแสงไฟระหว่างการทำงานให้เหมาะสม ไม่ควรตั้งหน้าจอตรงกับหน้าต่าง รวมไปถึงการจัดสถานที่นั่งทำงานให้เหมาะสม โดยนั่งห่างจากหน้าจอประมาณ 16-30 นิ้ว จุดกึ่งกลางจอต่ำกว่าระดับสายตาประมาณ 20 องศา สำหรับเรื่องของ CVS โรคตาแห้งของคนยุคใหม่ จบลงเพียงเท่านี้ หากมีอาการที่น่าสงสัยให้มารับการตรวจและปรึกษาแพทย์นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คลินิกจักษุ ศูนย์ศรีพัฒน์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือโทร 053-936-948